แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงเด่นดังที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดบ,บุรีรัมย์นันก็คือภูเขาไฟกระโดงครับซึ่งปัจจุบันมีฐานะเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ภูเขาไฟกระโดงในปัจจุบันยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนท้างมวลด้วยนะครับเพระได้มีการสร้างทําพัฒนาปรับปรุงให้มีอารยสถาปัตหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสําหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและลุล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นไม่อย่างต่อเนื่องจะเป็นอย่างไรวันนี้มาชมกนครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์มาย่างต่อนื่อนะครับโดยล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมโดยรอบภูเขาไฟกระโดงให้มีทางลาดเชื่อมโยงเส้นทางเที่ยวชมธรรมชาติได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นรวมถึงการจัดทําที่จอดรถและการติดตั้งป้ายแสยลัก อีกทั้งห้องสุขาสําหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นทั้งในจุดจอดรถและจุดเที่ยวชมธรรมชาติบนเขากระโดงอีกด้วยครับนี่ครับใครที่ได้มีโอกาสมาบุรีรัมนะครับต้องอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับต้องมาเที่ยวชมธรรมชาติปากปล่องภูเขาไฟหลายแสนล้านปีแล้วก็ยังมีอารยะสถาปัต์ <c oughs> เชื่อมโยงทั่วถึงให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวชมได้โดยเสมอภาคกันเลย <c oughs> ปกตินี่ทางลาดมาฐางขนาดนี้นี่ผมเข็นเองได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเ<อ>พีวยงแต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกลงมาโปรยปลายก็ยต้องให้นี่ผู้ช่วยทูตของเรามาช่วยเข็นเพื่อความสะดวกปลอดภัยเ<อ>พราะอาจจะลื่นนะ็นไม้เห็นไหมโอ,อ้แล้วดูฮะที่เขากระโดงธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นนี่กระดผมถ่ายรายการไปเนี่ยเ<อ>ขามีเนี่ยผีเสื้อตัวน้อยๆมาเป็นกำลังใจเนี่ย ถือว่าเป็น Amazing mm hmm. เมืองปราสาทหินผินซาอกราวกเลทีเดียวนะครับกับอารยศาปัดที่เขาทําแบบจัดเต็มจริงๆต <Yeah. S 1> ั้งแต่ที่จอรถทางลาดและทางลาดนี่ไม่ใช่มีแค่จุด2จุดนะ mm hmm. เขาใช้หลักคิดเฟรนลี่ดีไซน์ให้ทุกจุดทุกที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลจริงๆ <Yeah. S 1> ดังนั้นเนี่ย ทางลาดตรงห้องน้ําก็มีทางราดตรงจุดถ่ายรูปชมวิวก็มีแล้วก็ไม่ใช่ทางราดชันนะแม้ว่าจะอยู่บนภูเขานะเป็นชัยภูมิที่ยากในการที่จะทําอารยสาปัตดได้ยอดเยี่ยมแบบนี้ได้แต่ที่นี่เขาก็ทําได้นี่ฮะทางราดเชื่อมโยงไปได้ทั่วนะครับ เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็น รวมไปถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กใช้รถเข็นเด็กเริ่มจากลานจอดรถด้านหน้าทางขึ้นเขากระดงซึ่งมีห้องสุขาเฟรลี่ <f ail ies> ดีไซน์ไว้ให้บริการและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดชมวิวที่ศาลาริมอ่างเก็บน้ำวุฒิสวัสด์จากนั้นท่านก็สามารถนํารถยนต์ส่วนตัวขึ้นไปยังจุดชมวิวปากปล่องภูเขาไฟและขึ้นไปชมวิวธรรมชาติพร้อมกราบนักสการขอพรพระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือพระสุภัทระบพิรผลยอดภูเขาไฟกระดงได้โดยสะดวกและปลอดภัยครับ การเครื่องไดีดไข่นะครับ เรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทซึ r พออนะครับพร้อมที่จะมีการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวกับคนทั้งมวลนะครับเราก็มีความพร้อมที่จะดําเนินการให้ทุกคนและทุกท่านนะครับสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวและก็เข้าถึงสินค้าบริการของการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ก็ปัจจุบันนะคะเราเชื่อมั่นว่าหลังจากนี้ต่อไปการท่องเที่ยวของบุรีรัมย์หรือทุกทที่ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็จะมีการพัฒนาเพื่อส่งเสริมมอาาาารยสสถถปปััตแ่่่คคคนนท้งววไุณจะเ็ใภพ ผู้พิการคนสูงวัยก็เรียนเชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์พรอบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยอรารยสถาปัตย์ส่วนข้อแนะนําในการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ที่เขากระโดงก็มีเรื่องทางลาดที่ยังมีความสูงชันเกินไปในบางจุดควรต้องปรับทางลาดให้ได้มาตรฐาน1ต่อ12ครับ รวมไปถึงห้องสุขาสําหรับผู้ที่ใช้รถเข็นที่ควรปรับตําแหน่งและทิศทางการติดตั้งอ่างล้างมือและราวจับใหม่นะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานของผู้ที่ใช้รถเข็นมากยิ่งขึ้นครับ เราได้ปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นป้ายการประชาสัมพันธ์ต่างๆให้ให้คุณได้รับรู้และเข้ามาใช้ประโยชน์ก็จะเหลืออยู่บางส่วนที่ยังไม่ได้เชือ่อมโยงอันนี้เพิ่มเติมความสวยงามคือบริเวณที่จะเชื่อมต่อกับบริเวณลานเพื่อใหอ้มีมุมมองใหม่ๆนะครับสวยงามเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จุดทางขึ้นบริเวณปากป่องเราทําทางลงไปแล้วครับก็จะทําให้รถเข็นหรือว่าผู้ที่สูงอายุได้รับความสะดวกมากขึ้นในการขึ้นและลง นี่แหละครับอีกหนึ่งสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ล้ำค่าน่าสนใจแล้วก็มีอายะยถาปั์เพื่อให้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร,ร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้ที่นี่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ